ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆ อีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @kk444 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ @kk444 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @kk444 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลมาโก้ในกลุ่ม VIP นะครับเมื่อวานก็เข้ากันไปเต็มๆเลยนะครับเวสป้าฟุกุโอกะก็ชนะไป 2-1 บวกกัน 16,400 นะครับส่วนสเต็ปเมื่อคืนก็เข้านะครับแต่เสียครึ่งไปคู่หนึ่งก็ไม่เป็นไรครับบวกกันอยู่ 15,000 นะครับเดี๋ยววันนี้จัดไปอีก 4 ตัวครับผม ก็เหมือนอย่างเคยนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดีคู่ไหนเด็ดคู่ไหนโดนคู่ไหนทำกำไรนะครับเรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับเมื่อวานก็เข้าเต็มๆไป2โดนโตรับประทานไป2ตอนนี้5วันย้อนหลังเราก็ยังบวกอยู่นะครับที่ 25,000 เดี๋ยววันนี้จัดให้อีก4คู่ครับบวกเพิ่มกันไป ก็ในกลุ่มโค้ด VIP โค้ดเซียนนะครับก็บวกกันไปท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับว่าต้องการจะเข้ากลุ่มนี้ก็สถิติบวก 90% นะครับเข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ KK444 นะครับก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับจะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับที่มาโก้คัดมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นฟุตบอลในรายการลีกวัน เคมบริดจ์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรดดิ้งคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เสมอกันมา2-2นะครับสำหรับฟอร์ม5นัดหลังสุดเจ้าบ้านเคมบริดจ์ชนะ2เสมอ1แพ้2ส่วนเรดดิ้งฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ราคาวันนี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเคมบริดจ์ต่อเสมอควบครึ่งลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่า ฟอร์มทั้ง2ทีมก็สูสีกันนะครับคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่ก็เป็นเรดดิ้งนะครับที่ทำได้ดีกว่าวันนี้เคมบริดจ์เปิดมาราคาเสมอควบครึ่งลูกมาโก้คิดว่าน่าจะสู้กันสนุกนะครับคู่นี้คิดว่าน่าจะออกเสมอนะครับมาโก้ขออยู่เรดดิ้งดีกว่าวันนี้มีลุ้นกินกำไรเต็มครับจัดไป คู่ต่อมานะครับเราข้ามมาดูลีกของโรมาเนียกันบ้างโบตาซานีจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเฮอร์มันสตัดคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เสมอกันมาในบ้านของเฮอร์มันสตัด 1-1 นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดโบตาซานีชนะ1เสมอ1แพ้3ส่วนเฮอร์มันสตัดฟอร์ม5นัดหลังสุดเสมอ3แพ้2สำหรับราคาวันนี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนฮัมมันสตัดต่อเสมอนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยมาโก้ก็มองว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยจะสู้ดีกันเท่าไหร่นะครับฮัมมันสตัดเสมอมา3นัดติดส่วนโบตาซินี่นัดล่าสุดก็เอาชนะมีโอเวนี่ไป 2-0 วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเฮมมันสตัดคิดว่าน่าจะจบด้วยผลเสมอนะครับดูแล้ววันนี้เนี่ยมีลุ้นกันทั้ง2ทีมแต่เจอกันคู่นี้ฮัมมันสตัดทำได้ดีกว่ามาโก้ขอวัดใจไปที่ทีมเยือนฮัมมันสตัดวันนี้คิดว่ารอลุ้นกำไรฟันธงครับ คู่ต่อมานะครับเราก็ยังอยู่ในลีกของโรมาเนียเซปซี่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ UTA อารัตคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นเซปซี่นะครับบุกไปเอาชนะ UAT อารัตไป 4-1 สำหรับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับเซปซี่ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ1แพ้4ส่วน UTA อารัตฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ4แพ้1ราคาวันนี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเซปซี่ต่อครึ่งควบลูกนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาโก้ก็มองว่าทีมเยือน UTA อารัตเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับ วันนี้บุกเยือนคิดว่าน่าจะมีแต้มกลับบ้านครับมาโก้ขอฟันธงไปเลยคู่นี้ UTA อารัตฟอร์มดีไม่มีตกวันนี้จัดแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็เป็นฟุตบอลในลีกของอิสราเอลนะครับเฮดดัตจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบต้าเยรูซาเล็มคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นเบต้าเยรูซาเล็มนะครับเปิดบ้านเอาชนะแอดช็อตไป2-1สำหรับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านแอดช็อตชนะ2เสมอ1แพ้2ส่วนเบต้าเยรูซาเล็มฟอร์ม5นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับเสมอ1แพ้4สำหรับราคาวันนี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนเบต้าเยรูซาเล็มต่อเสมอ สำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าคู่นี้เนี่ยทีมเยือนฟอร์มเนี่ยอาจจะหลุดโค้งออกไปไกลนะครับ5นัดหลังยังไม่ชนะใครวันนี้เจอเอชช็อตในบ้านจากสถิติคู่นี้เจอกันก็เป็นเบต้าเยรูซาเล็มนะครับทำได้ดีกว่าวันนี้ฟอร์มน่าจะข่มกันอยู่นะครับดูแล้ววันนี้บอลแพ้ทางเบต้าเยรูซาเล็มมีลุ้นแต้มกลับบ้านขอวัดใจไปเลยนะครับวันนี้เบต้าเยรูซาเล็มเห็นกำไรแน่นอนครับจัดไป ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด VIP จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @kkccc ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ